อย่าตัดสินผู้อื่นด้วย ความรู้สึกของตนเอง หากเรายังไม่รู้จักเขาดีพอ เพราะสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเห็น อาจจะไม่เป็น อย่างที่เราคิดก็ได้ สวัสดีครับ เพื่อนๆและก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาเดิน ชมต้นไม้ริมสวนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราจะไปเจอต้นไม้อะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ฝนแรงนะครับ ผมจะพาไปเดินใน ริมสวนทางนี้นะครับ เดี๋ยวไปเดินด้วยกันนะครับท่านผู้ชม นี่คือต้นเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ ใบสวยมากเลยนะครับ ฟอร์มแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในกระถางก็ ราคาก็พอประมาณเลยนะครับ นะครับ อยู่ริมทางเลยนะครับ อยู่กลางสวนเนี่ย เราไปกันต่อครับ ในลำธารระหว่าง สวน สองข้างนะครับ จะเป็นสวนนะครับ ในลำธารกลางนี่นะฮะ จะมี ต้นไม้หลากหลายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมนะครับ คือพวกเสน่ห์จันทร์ก็มีหลายแบบแล้วก็ พันไม้ชนิดอื่นก็เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ดูเสน่ห์จันทร์พวกนี้สิครับท่านผู้ชม ต้นนี้หลายท่านบอกว่าเป็นพญาช้างเผือกโบราณ แต่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่าเป็น ว่านขันหมากเศรษฐีอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นต้นใหญ่นะครับ ขันหมากเศรษฐีจะมีต้นเล็กนะครับ ดูน้ำในลำธารสิครับท่านผู้ชม นี่ขนาดฝนเพิ่งจะหยุดเมื่อเช้านะครับ แต่น้ำใสแจ๋วเลยนะครับ น่าลงเล่นมากเลย ไปกันต่อครับ เถาวัลย์ชนิดนี้นะครับที่ ที่ผมปลูกไว้ที่เป็นใบด่างนะครับ เนี่ย แถวบ้านก็เรียกกันว่าเถากระดานนะครับ เนี่ย เขาจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ จะเริ่มแบนแบบนี้นะครับ เนี่ย เถาที่ผมเลี้ยงไว้ที่เป็นใบด่างนะครับ ที่ลงเคยลงให้เพื่อนๆชมกันนะครับ นี่นะฮะ ไม่เคยเจอเถาวัลย์ชนิดนี้ด่างนะครับ แต่ว่า ทุกวันนี้ผมมีทั้งหมดยี่สิบกว่ายอดแล้วนะครับ ที่เป็นใบด่างนะครับ เนี่ย พอโตขึ้นเถาก็จะแบนแบบนี้นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดรู้จักเถาวัลย์ชนิดนี้ฝากคอมเมนต์แนะนำผมด้วยนะครับ บางท่านก็จะเรียกกันว่าเถากระจ่างนะครับ เวลาผมไม่สบายใจนะครับ ผมชอบมาเดิน ตามริมภูเขาแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นป่าลึกนะครับ เป็นแค่ริมสวนนะครับ ก็จะมาเดินชมต้นไม้ต่างๆนะครับ ดูไม้ด่างต้นนี้สิครับท่านผู้ชม หาก เอฟ ซี ท่านใดอยากจะได้ไม้ด่างชนิดนี้ไปปลูกนะครับ ทักทายผมมาเลยครับ ผมให้ฟรีนะครับ แต่ว่าต้องจ่ายค่าส่งเอาเองนะครับ ต้นนี้ผมจะไม่ขายนะครับ ถ้า เอฟ ซี ที่ติดตามช่องผมทักมาผมจะให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีผู้ติดตามครบ หนึ่งหมื่นซับนะครับ ผมจะมี แจกต้นไม้นะครับ ลองติดตามกันต่อไปดูนะครับ จุดนี้คือสถานที่ที่ผมชอบมาเล่นมากที่สุดนะครับ เวลาผมอยู่ที่บ้านนะครับ ตั้งแต่วัยเยาว์เลยนะครับ เพราะว่าหินก้อนนี้ จะมีรูปเหมือน ช้างนะครับ เหมือนช้างเดินมาเป็นโขลงเลยนะครับเนี่ย สวยมากนะครับ แล้วผมก็ชอบมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำไม่ลึกนะ ไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนมา กี่ปีนะครับ เวลากลับมาบ้านผมก็จะมักจะมาเล่น ตรงนี้นะครับ จนทุก วันนี้ ไม่ได้สวยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ ผมก็ยังชอบมาตรงจุดนี้อยู่นะครับ ต้นนี้คือแนบอุรา แปลงร่างนะครับ พอโตขึ้นก็จะกลายร่างไปเป็นมอนเตอร่าชนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ สวยมากเลยนะครับ เป็นแนบอุราชนิดที่เป็นขนนะครับ พอเขาโตขึ้นก็จะกลายร่างไปเป็น มอนเตอร่าหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าพลูฉีกนะครับเดี๋ยวด้านหน้าจะมีนะครับผมจะลงให้ชมกันนะครับเยอะมากเลย และนี่ก็เป็น แนบอุราอีกชนิดนะครับเป็นแนบอุราตีนตุ๊กแกนะครับ ชนิดนี้ที่เป็นใบด่างราคาจะสูงมากเลยนะครับ และนี่ก็ยังเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ข้างบนนั้นเป็นสวนนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนนะครับ ส่วนต้นที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือว่านกลีบแรดนะครับ ว่านกลีบแรดหรือว่านกลีบม้านะครับ เป็นพืชสมุนไพรชั้นเลิศเลยทีเดียวนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระมากแล้วก็ต้านมะเร็งด้วยนะครับ เขาเป็นเฟิร์น ดึกดำบรรพ์นะครับ ว่านกลีบแรดนะครับ ไปต่อครับทางนี้ ต้นนี้ถ้าดูตามลักษณะอูใบนะครับ จะเป็นเสน่ห์จันทร์ตะโกรบนะครับ เหมือนกับเสน่ห์จันทร์เขียวทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่า เพียงแค่อูใบของเขาจะฉีกไม่เหมือนกันนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดรู้จักเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้ฝากคอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับ หากผมเรียกชื่อผิดไปก็แนะนำด้วยนะครับ เจอต้นด่างด้วยนะครับท่านผู้ชม เขาด่างแต่ว่าเหมือนจะมีแมลงมากัดใบของเขานะครับ ขึ้นอยู่ตามริมห้วยริมลำธารเนี่ยเยอะนะครับ นี่เป็นพวกฝักพระพรหมเขียว หรือว่า ทางบ้านผมจะเรียกกันว่าบอนยายรัตนะครับสามารถนำมาแกงได้นะครับชนิดนี้ ส่วนนี้ก็คือกล้วยป่าต้นสีดำนะครับ รอยด่างรอยด่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นด่างธรรมชาตินะครับ พอเขาโตขึ้นแล้ว รอยด่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะหายไปนะครับ นี่คือกล้วยป่าด่างแบบธรรมชาตินะครับบ้านผมเรียกกันว่า กล้วยเตือน กล้วยเตือนนะครับพี่น้อง ไม่ใจกล้วยด่างแท้นะครับกล้วยเตือน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูมอนเตอร่ากลายร่างตรง ฝั่งทางนู้นของสวนนี้นะครับ สวนนี้เป็นสวนของ ลุงข้างบ้านนะครับแต่ว่าลุงแกอายุมากแล้วช่วงนี้ก็เลยไม่ได้กรีดยางนะครับ พวกมอนเตอร่าแล้วก็ เสน่ห์จันทร์ก็เลยยังหลงเหลืออยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้โดนทำลายนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม ความสวยของธรรมชาตินะครับ ชนิดนี้ก็คือเฟิร์นนกยูงนะครับเนี่ย สวยมากนะครับ ดูความสวยของบอนพวกนี้สิครับ เยอะแยะไปหมดนะครับถ้าสวนที่อยู่ริมริมภูเขาเนี่ยก็จะมี พันไม้พวกนี้ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ คนที่ชอบต้นไม้แล้วก็ชอบธรรมชาติแบบผมนะครับ การที่จะได้อยู่แบบนี้ ได้เดินชมต้นไม้ พันไม้แบบที่ตัวเองชอบ มันก็ทำให้มีความสุขนะครับ มันก็ปลดปล่อยความทุกข์ของเราไปได้ระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเวลาได้มาเดินนะครับ ทางนี้ก็คือต้น แนบอุราแปลงร่างนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ด่างนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ เดี๋ยวตอนขากลับผมจะเก็บไปหนึ่งต้นนะครับ ไม่ได้อยู่ในป่าสงวนแต่อย่างใดนะครับ อยู่ริมสวน นี่นะครับเนบอุราแปลงร่าง เขาก็จะถ้าขึ้นต้นไม้เขาก็จะเลื้อยไปแบบนี้นะครับ พอใบเขาขยายโตขึ้นเขาก็จะกลายร่างไปเป็น มอนเตอร่าชนิดหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้มีเป็นหมื่นๆเถาเลยนะครับมองไปทางไหนก็ใช่หมดเลยนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ใบของเขานะครับ บอนพวกนี้นะครับเวลา ที่เจ้าของสวนเนี่ย เขาพ่นยาฆ่าหญ้าบอนพวกนี้ก็จะ ปลดใบไปหมดเลยนะครับ จะไม่มีเหลือเลยนะครับ และช่วงหน้าแล้งเวลาเรามาเวลาเรามาเดินก็จะ ไม่ค่อยเจอนะครับ ต้นนี้คือเฟิร์นก้านดำนะครับท่านผู้ชม เป็นเฟิร์นปักกูดชนิดหนึ่งนะครับสวยมากนะครับ ดูบุกต้นนี้สิครับท่านผู้ชม สูงกว่าผมเลยนะครับ สวยมากเลย บุก เมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายให้ชมนะครับ ถ้าเขาแตกเป็นต้นขึ้นมาเนี่ยได้ เป็นพันต้นเลยนะครับ นี่ในลำธารนี้มีว่านค้างคาวดำด้วยนะครับ นี่ก็คือว่านค้างคาวดำหรือว่า ว่านเนละภูสีไทยนะครับ แต่ว่านผมพื้นๆก็จะเรียกกันว่าว่านนางครวนนะครับ ก็จะมีว่านค้างคาวดำว่านค้างคาวขาว ว่านค้างคาวเขียวค้างคาวดำต้นสีดำก็มีด้วยนะครับท่านผู้ชม เป็นว่านป้องกันคุณไสยนะครับ แล้วก็เป็นพืชสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ตรงข้างสวนจุดนี้นะครับในในสวนฝั่งนี้จะมี จะมีไม้ไม้ด่างเยอะมากเลยนะครับแต่ว่า เป็นไม้ด่างชนิดนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เขาก็ด่างสวยนะครับ เป็นต้นไม้ แบบ คล้ายๆตีนเป็ดนะครับเหมือนคล้ายๆต้นปักเป็ดนะครับ แต่ว่า เขาจะแข็งมากนะครับใบของเขาก็แข็งนะครับเนี่ย ใบแข็งด้วยแล้วก็ จะด่างแบบนี้ไปตลอดกาลเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เป็นที่นิยมในการปลูกนะครับแต่ว่า ผมเอาไปปลูกไว้สองกระถางนะครับ นะ ว่านค้างคาวดำต้นเล็กๆเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นไม้ที่ไม่โตนะครับถ้าเราปลูกใส่กระถางไว้เนี่ย ก็จะเป็นพุ่มเล็กๆนะครับไม่สูงนะครับ สวยมากเลยนะครับ เยอะมากนะครับตรงริมสวนนี้นะครับแต่ในจุดอื่นก็ไม่มีนะครับหายากด้วยนะครับเนี่ย ผมเจอแค่ในจุดกลางสวนตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ที่อื่นๆที่ผมไปผมไม่เคยเจอเลยนะครับ วันนี้ฝนแรงทีนี้ผม ไม่มีที่ไปนะครับก็เลย พามาเดินชมต้นไม้นะครับริมสวนนะครับ จริงๆหลายท่านก็ถามว่าทำไม ผมเนี่ย เป็นคนที่ไหน ทำไมเวลาผมพูด แบบว่า ออกทองแดงน้อย จริงๆแล้วผมก็เป็นคนใต้นะครับเป็นคนจังหวัดตรัง แล้วผมพูดก็ ยังเป็นสำเนียงทองแดงอยู่นะครับ แต่ที่ผมพูดได้แบบนี้เพราะว่า ผมไปอยู่ภาคกลางมาตั้งแต่อายุสิบสี่ปีนะครับก็ ยี่สิบแปดปีนะครับอยู่ทางนู้น แต่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ ที่ใดๆนะครับ สำเนียงบ้านเกิดเราก็ ไม่มีวันลืมนะครับ ผมอยู่ที่นู่น เวลาผมพูดกับเพื่อนกับญาติผมผมก็พูดใต้นะครับ แหลงใต้ปกตินะครับ ไม่ใช่ว่าแหลงใต้ไม่เป็นแต่ว่าการที่ว่าทำคลิปเนี่ย คืออยากจะ แหลงกลางเพื่อให้มันเป็นสากล อ่าเพราะว่าไล่ๆคนเขาก็ กว้างภาษาใต้ไม่ออก นี่คือต้นคล้าชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อยู่ในกลุ่มของคล้าคาวาวนะครับ เป็นชนิดที่ในร่องใบนะครับในร่องก้านเนี่ย จะเป็นปลายนะครับ ถ้าโดนแสงแดดจะมองเห็นประกายเขาสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ก็ยังไม่โดนฉีดหญ้านะครับ ถ้าโดนฉีดหญ้าเนี่ย พืชทุกต้นในจุดนี้ก็จะตายหมดนะครับ นี่นะครับ ก็มีหลายๆคลิปที่ผมเดินมาถ่ายคลิป ในริมริมสวนแบบนี้แล้วก็ผมถอนต้นไม้ไปปลูกก็ มี หลายๆท่านที่ทักเข้ามาบอกว่าถ้าผม ถอนไปปลูก เพื่อเป็นของตัวผมเองคนเดียวก็ เหมือนกับเป็นการเห็นแก่ตัวนะครับ แต่ ที่แบบนี้มันอยู่ริมสวนของชาวบ้านเขานะครับ ถึงแม้ว่าผมไม่ได้เอาไปปลูก พืชพวกนี้ ก็จะโดน ฆ่าทำลายหมดไม่เหลือเลยนะครับ และผมก็จะไม่ไปเก็บต้นไม้บนป่าสงวน หรือว่าป่าอนุรักษ์เลยนะครับเพราะว่าแต่บ้านผมมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าที่ใดๆนะครับ ผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป เก็บต้นไม้บนป่าสงวนมาเลี้ยงนะครับ นี่ครับดูความสวยงามนะครับ และปกติแล้วต้นไม้ที่ผมเลี้ยงก็เป็น ต้นไม้ที่ผมซื้อมานะครับ เหมือนอย่างพวก เสน่ห์จันทร์พวกนี้มันมีอยู่ ที่บ้านผมอ่ะมีมากมายจนผมเคยชินแล้วนะครับ ผมก็เลี้ยงไม้ชนิดที่ผมไม่มี แล้วก็สั่งซื้อมาหรือไปซื้อมาจากตามร้านค้าต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่เรามีแล้วมันเป็นความเคยชิน เราก็เลยไม่อยากจะเลี้ยงนะครับ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ว่า ชอบเดินชมนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนจุดนี้นะครับเนี่ยอยู่ตรงโคนต้นยางเขาเลยนะครับเนี่ยต้นยาง เมื่อถึงเวลาที่เขาฉีดหญ้าพ่นยาเนี่ยทุกอย่างก็จะตายหมดนะครับจะเหลือแค่ต้นยางอย่างเดียวนะครับ แล้วผมก็มักจะ เลือกเอาไปปลูก ต้นไม้ที่อยู่ในสวนยางนะครับผมไม่ไปเก็บบนป่าสงวนนะครับ เพราะว่า เป็นภูเขาหินแล้วก็เวลาเดินก็อันตรายด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเคยมีต้นคล้าใบด่างนะครับกะว่าจะให้ชมแต่ว่า ไม่รู้ว่าใครเอาไปไหนแล้วนะครับ เป็นคล้าชนิดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คือเคยมีแบบด่างหินอ่อนเต็มไปหมดเลยนะครับในจุดนี้ สงสัยว่า เจ้าของสวนนี้คงจะมาเจอแล้วก็ขุดไปแล้วนะครับ เป็นต่อครับ ต้นไม้ต้นเล็กๆที่เรามองเห็นกันอยู่นะครับตรง ร่องยางนี้นะครับก็คือ เป็นต้นกล้าของไม้มะค่าชนิดหนึ่งนะครับ แต่บ้านผมจะเรียกกันว่าไม้สายนะครับ เป็นไม้ที่มีเนื้อแข็งมากนะครับเนี่ย ถ้ามีที่ดินเยอะๆก็ ถอนไปปลูก ดีกว่าปล่อยให้โดนฉีดหญ้าตายนะครับเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ ขึ้นเป็นหมื่นต้นเลยนะครับจุดนี้ นี่ก็คือต้นแม่ของเขานะครับเนี่ย นี่นะครับ อยู่ตรงลำธารระหว่าง สวนฝั่งนี้แล้วก็สวนฝั่งนู้นนะครับสวนฝั่งนู้นก็คือเป็นของคนแก่นะครับ เนี่ยปล่อยให้รกมาประมาณห้าปีแล้วนะครับสวนยางรกหมดแล้วนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ในลำธารก็จะไม่มีการตัดทำลายนะครับเพราะว่า เป็นต้นน้ำด้วยนะครับ ถ้ามีต้นไม้อยู่ริมลำธารเยอะ ดินก็จะไม่ถล่มนะครับแล้วก็ น้ำก็จะไม่เหือดหายไปจากลำธารนะครับ ดูดิครับท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์นี่มีแต่ต้นสวยๆ